อ้าว3 นาทีครับ4 นาที
ครับ
ขึ้นนำแล้วครับแพร่
นำเร็วมากเลยนะครับ นี่เรียกหม่งเช็ดเลยนะครับหม่งเช็ดไปที่เสาสองด้านหลังนะครับ มันเข้าเหลี่ยมเข้ามุมทุกอย่างครับตรงนี้ครับ
ครับ
3 นาทีนี้ขึ้นนำ 1-0 นะครับแล้วเจ้าถิ่นนี่ลุยหนักเลย ราชนาวีถือว่าเป็นทีมที่ ลุ้น หนีตกชั้นอยู่คุณเปียกุลครับแต่ว่ามีภาระในเรื่องของบอลถ้วยนี่แหละครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้จัดตัวอาจจะไม่ได้เต็มสูบเท่าไหร่โอ้โหแล้วโดนกลายเป็นว่าโดนแพร่ ลุยหนักเลย ได้ลุ้นจากฟรีคิกบ้างนะครับ บอลชนะรัตนะครับเริ่มต้นแล้วครับกับทีมใหม่นะครับนี่ก็มีตัวใหม่ๆเริ่มเข้ามาเยอะเหมือนกันครับลีกคัพในวันนี้ ในกรอบเดียวๆโอ้โหเดียวๆอย่างนี้ยิงไม่เข้าครับไม่ได้ โอ้โห ดูจังหวะ นี่คือครึ่งหลังแล้วนะครับครึ่งแรกนี่แพร่นำอยู่ 1-0 โอ้ถ้าจังหวะเมื่อสักครู่นี้ได้ตีเสมอโอกาสน่าจะ
เกมคงเปลี่ยนนะครับ
มีลุ้นเลยใช่ครับ พอไม่ได้นี่กลายเป็นว่าเจ้าถิ่นครับได้ลุยแล้วมงโอ้โหติดเซฟโอ้วันนี้เล่นเหมือนไม่ใช่ทีมลีกภูมิภาคเลยนะครับ
ครับ
เจอกับไทยพรีเมียร์ลีกนี่ไม่ได้กลัวเลยครับ โดนขาแล้วสุดท้ายซ้ำเข้าไปอีก 2-0 ครับ
คือโยนเข้ามาเนี่ยลูกนี้หม่งดีแล้วนะครับที่เกือบเด้าสามเหลี่ยมแล้วแต่ไปตกฝั่งของ
ครับ
<laughs> คู่ต่อสู้อีกทีมราชนาวีโดนเลยครับ
ก็ถือว่า เป็นทีมจากลีกสูงสุดอีกทีมหนึ่งนะครับที่ร่วงตกรอบนะครับสำหรับราชนาวี
10 นาทีสุดท้ายก็พยายามลุยเหมือนกันครับเดี๋ยว
<laughs>
นี่เป็นบูชินิ่ง เดนิสบูชินิ่งครับโอ้โหเดี่ยวเดี่ยวเลยครับไม่ได้
ได้ลงเลยครับ ก็เดี๋ยวเลข2 ได้เห็นบูชินิ่งกับราชนาวีนะครับ
ใช่ครับ โอ้โห
จบครับ ท้ายเกม
ปิดกล่องครับอย่างนี้
ครับ
3-0 ครับ อ้าวใจเย็นๆ
ฟาวชนะราชนาวีได้นะครับแพร่ครับ